ใครมาขวางทางรถผมอีกทีนี้ ฮะ ผม
ไปของานโทรมาเด้อ
ตาผมจะ เดินทางไปข้างหน้าเนี่ยหลบให้หน่อย
ลงไปได้ครับลงไปได้
เอา <laughs> นึกว่าใครมาจอดรถขวางทางโอ้โหเชิญแม่ครับผมไปเลยครับ
ดีครับ
เอานึกว่าไปกรุงเทพแล้ว
โอ้
ไปหรือยัง
ใกล้ละ
ฮะ
ใกล้ละ
ใกล้แล้ว <laughs> เป็นยังไงตอนนี้ มาใส่นกเยอะล้อแถวบ้านเลยตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ้หมาหรือยังเซียน
บ่ครับ
ตอนนี้ยังไงอยู่ตอนนี้เข้ากันหรือยัง
เขาตรงนี้นกตัวขันขึ้นสาวหนึ่งรถไฟแล่นไก่ท่านนี่ขันอีกอยู่ทั่วไป
<laughs> นี่แหละใส่ไว้ตรงไหนเลยเซียน
นี่ครับ หยัดปุ่มมันเลย
พุ่มนี่แหละต้นใหญ่ๆนี่
บ่ครับปูน มันที่เป็นต้นอยู่ที่ตั้งไฟอย่างนี้แหละครับ
อ๋อนู่นน่ะต้นเลยต้นใหญ่ๆไปใช่ไหม
ครับ
อ๋อ พอมีนกอยู่เนาะแถวนี้เนาะ
ครับเมื่อเช้านี้ผมมัน ย่างออกมาเรียนผมได้ยินนะผมก็เลยอดบ่ได้เลย
โอ
เพราะกันได้ตัวนี้ผมเอาไปโรงเรียนมันเลยดิ
โอ้โหเตรียมตัวจะไปกรุงเทพแล้ว นะครับโอ้ยังไม่ได้สวัสดีนะใช่ไหมไม่สวัสดีครับโอ้โหหายหน้าหายตาช่วงนี้ยังไงทำใจอยู่ใช่ไหมระยะทำใจใช่ไหม
โอ้ย
ฮะ
เป็นยังไงบุ
<laughs> เป็นยังไงเป็นแบบ ร้อนรนเลยยังไง
เป็นขั้นๆเว้ย
<laughs> โอ้ เป็นแบบไม่มีความรู้สึกอยากจะต่อนกต่อหนูอะไรเลยใช่ไหมตอนนี้ หมดอะไรใช่ไหมช่วงนี้ เดี๋ยวไปเล่น ที่กรุงเทพก็ได้ไปแถวไหนนะ
อยู่ปทุมครับ
ปทุมโอ้ยพี่น้องเราเยอะแยะตรงนั้นปทุมธานีนะ
เอ้ยอาจารย์ไปต่อแถวใดที่เอาอ้างไป
เอาไปต่อแถวมันอยู่ฝั่งจังหวัด
อ๋อ
อยู่ฝั่งจังหวัดอยู่ตรงโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอส ถ้าใครอยู่แถวนั้นน่าจะตลาดพูนทรัพย์นะ
อ๋อ
ตลาดพูนทรัพย์ ทางไปลัดเลี้ยวขวาก็ไปปากเกร็ดใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละ
อันปากแปดมันสิหลายกว่าปากเจ็ดนี่
<laughs> ยังมีมุกนะครับยังมีมุก ตอนนี้นกลงกินเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ เดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะขึ้นเล่นอีกรอบนึง นะครับหมายถึงว่านกกระปูนนะขึ้นเล่นนกต่อ
เอามันเรียนเลย
<laughs> โอเคครับรอลุ้นรอลุ้น พี่น้องครับนกป่าก็เงียบครับหลังจากที่มาใส่ค่ำเกินเนาะเสียเนาะ
ครับ
มาค่ำเกินมาค่ำเกิน
เนี่ยยังกระโดดเยอะๆอยู่นั่น
ฮะ
กระแตบ่มีหยัง
ตัวอะไรล่ะโดดย่อยๆอยู่
โดดเยอะผมเนี่ยเด้อ
<laughs> ปีกแดงไหมหรือว่า ยังไง ฮะ
กระแต
อ๋อ เอาให้มันเหยียบไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวต้องเจอผมลากมัน
<laughs> วันนี้เอาเจ้าขันนะครับเจ้าขันก็ทำผลงานเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับช่วงนี้ ถามเซียนว่าได้6 ตัวแล้วพี่น้อง นะครับโอ้โหคู่แข่งเจ้าขยะ2มาไปไกลแล้ว <laughs> โอ้การใส่นกของเซียน นะครับโอ้โหใส่ได้แบบ ใช้ได้ครับใช้ได้การใส่เนี่ยครับใส่ข้างต้นใหญ่นี่จะต้องใส่ยอดครับพี่น้องครับเนาะ ใส่ยอดก็คือบังคับนะครับบังคับให้นกเข้ามาแล้วกระโดดลงมาแล้วใกล้พะเนียดที่สุดนะครับเพราะว่าเราใส่ตรงพุ่มใหญ่ นะใส่ตรงต้นใหญ่อย่างเงี้ยนะครับผมจะต้องใส่ ฝั่งเข้าหาต้นนี่แหละพี่น้องครับแต่ว่าต้องใส่แบบสูงๆไว้ที่สุดนะครับ เผื่อนกมันลงมาจากต้นใหญ่เนี่ยนะครับ มันก็ต่ำอยู่แล้วครับต้นเนี้ยนะครับ เวลาเรา ใส่นี่ก็คือต้นนี้เราต้องใส่ให้สูงสุดหรือใส่ขึ้นเกือบยอดก็ได้ครับกะให้นก มันเข้ามาเหยียบจับ ตรงปลายต้นนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่า ใส่สูงสุดเลยก็ไม่ดีคือใส่ยอดต้นสูงสุดก็ไม่ได้เพราะว่านกมันจะ ก็คือว่าไงว่ามันจะลงยากนิดนึงนะครับก็ให้มันมีที่เกาะอยู่สูงก่อนแล้วก็ให้มันลงมานะครับอันนี้ก็เป็นสูตรในการใส่ใกล้ต้นใหญ่นะครับถ้าท่านใส่ต้นใกล้ต้นใหญ่แล้วนะครับ กว่ามันจะลงนะครับบางตัวมันลงยากพอมันลงมาแล้วนะครับท่านใส่ตรงเนี้ยนะครับนี่ นะครับท่านใส่ตรงนี้ใส่กลางเงี้ยครับซึ่งมันต่ำนะครับนกก็จะลงมาตรงอยู่ปลายนี้บางทีมันก็ไม่ลงอีกนะครับทีนี้ นะครับบางตัวนะที่มันไม่ลงแต่ถ้าตัวไหนมันจะลงคือจะใส่ตรงไหนมันก็ลงอยู่แล้วนะครับผมพูดถึงว่าตัวที่มันจะลงยากนะครับฉะนั้นแล้วเราต้อง ดันขึ้นไปอีกนะครับดันขึ้นไปเพื่อที่ให้นกต่อนั้นกับนกป่านั้นใกล้กันที่สุดนะครับ นะครับอันนี้คือการใส่นกใกล้ต้นใหญ่นะครับ
โอ้ผ่าก็อยู่นี่
เอาไงเซียน โอ้เอาคุมก่อนคุมก่อน
เรื่องผ่าก็อยู่นี่มันว่าผ่าอยู่รถ
ฮะ <laughs> ลืมผ้านึกว่าผ้าอยู่รถใช่ไหมโอ้ยสักหน่อยก็ลืมสระอำแล้วอยู่ข้างล่างนะ
ไอ้เขาจะไปดิ้น
<laughs> <laughs> โอ้ฟัดไปกี่ตัวแล้วนะนกนี่
1 6ครับ
6ตัวแล้วเนาะที่พูดกันเมื่อกี้นี่
ครับแต่ว่า ก็คันมื้อใดเพิ่นสิ เอาอีหลีนี่ก็โอ้ คือจังตอนที่มามื้อแลงอะ ผมเกาะเสาบ่ทันได้แล้วอยู่
ครับ
คู่กันเลยอะเหียคู่กันเลย
แสดงว่านกป่ายังไม่ได้เล่นกัน
เขาเตะนก บ่ครับ
โอ้ยังไม่ได้เข้ากันล่าสุดนี้ใช่ไหมครับ เอาแล้วถามหน่อยว่านกตัวนี้มีทีเด็ดอะไรเซียนถึงได้มาตามมาใส่
โอ้ผมยินฟังมื้อเช้านี่ผมว่ามัน คันได้นี่โอ้ สิเอาไปกรุงเทพนำคักๆคร
ครบไหมครบไหม ทุกอย่าง
บแล้วก็ม่วนพร้อม
โอ้เสียงพ่อด้วยโทนกลางนะ
ครับ เสียงกลางนวลๆครับกุกหนึ่งขันโยนก็ม่วนเหียกก็ม่วนบัดนี้บัดมันมาปล่อยเขาล่มมื้อเช้านี่ป๊อดที่โต
โอ้กลางนวล หนึ่งกุก
ฟังดีอีหลีครับ
ขาดหนุนครบเลย ขาดแต่อ่าง
แม่นบ่มีอ่าง
นะครับก็เลยลองมาลองดูค่ำๆดู
ครับ
เดี๋ยวต้องได้แก้มือเนาะ
แม่นครับ
แล้วเห็นว่าได้ไปยินได้ยินนก บ่อเจ้าหมึกหนาใช่ไหม
แม่นครับ โอ้ย
มีของดียังไง
มันมีดีอยู่มันมีที่เด็ดมีที่เด็ด
ยังไง
อ่างแปดคำพุ่นเนาะ
อ่างแปดคำ
หนุนอ่างพร้อมแล้วเสียงม่วนมันที่แรกผมได้ยินแต่มันเหียก
ครับ
มันก็เหียกเลงดีอยู่เสียงม่วนว่าป้านกตัวนี้ก็เสียงม่วนเด้อมันเลยขันโยนขึ้น
ครับ นกเดี๋ยวเป็นนกโทนเสียงอะไร
เสียงกลางนวลๆเลยเหรอครับตัวนี้
โอ้กลางนวล แล้วยังไงต่อทีนี้
เสียงที่สูสีกันกับมือได้3ตัวมือ6 2ได้3ตัวตัวสุดท้ายนะ
โอ้กลางนวลๆแบบนั้น
แม่นครับ
โอ้กลางไปหาใหญ่เลยเนาะอย่างนั้นเนาะ
ที่แรกมันคู่ขึ้นเสาแรกผมนับเบิ่ง อ่างห้วยบักห่านี่คืออ่างอะไรแต่ว่ามันเลยคู่ขึ้นอีกเสาที่สองผมก็เลยไปนับเสาที่สองได้8คำ
โอ้
โอ้ย
แต่ไม่ตลอดเนาะแต่คือแบบว่าไม่ใช่อ่างตลอดเนาะ
คัน บ่ครับบ่อ่างตลอดครับ
หลังจากนั้นก็ครู 4-5 คำอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ก็มีศัพท์ธรรมดาด้วย
ครับ
แต่ว่าสูงสุดได้
8คำครับ
8 คำ
หนุนอ่างพร้อม
หนุนอ่างอีก อู
เมื่อพะเนียด้นี่ไอ้อ้วนบอกว่าอยาผมหิวย่างใส่เลยล่ะเอ้ย
ต่างคนต่างวิ่งใส่เลยใช่ไหม
ลองมึงตัวเสียงยังสีเนาะ
โอ
อ่างพร้อม้
สรุปแล้วเป็นไงวันนั้น
คู่บ่าใหญ่เราบ่ปาก มันบ่ทันได้นกเลยตอน
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้คือนานแล้วใช่ไหม
ครับโดนแล้ว
ตั้งแต่เจ้าขันยัง
บ่ทันได้นกนะครับ
อ๋อตั้งแต่เจ้าไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้นก
ครับ
แสดงว่านานแล้ว แต่ว่าจำถิ่นมันได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้
<laughs>
จำบ่เคยลืมเลยตัวนี้
โอ้
ตัวนี้มันเป็นนกเสียงกลางหรือเสียงมวนน้ำเด้ครับบ่ล่ะอ่างแปด ตัวนึงอยู่ เลื่อยเถียงแทงน้ำไปแม่ทางที่นกอัน ผู้ใดก็นกอาจารย์ชัยบ่ อาจารย์ชัยตายแต่ว่าอยู่สูงขึ้นไปอีก
โอ้ ทีมบุรีรัมย์เหรออาจารย์ชัยนะ
ครับ ตัวนั้นเสียงน้อยสองกุกเต็ม อ่างหกค่ำผมนับได้หลายสุด้
โอ ย ทำไม
บักนั้นหนุนอ่างพร้อมเสียงห้อง
ไปเจอแต่นกอ่างจังเลยเช่นเม็ดแต่ยังตามไม่ได้เนาะ
บ่ครับว่าที่น้อย มักคัก
เออว่าจะนั่นแล้วเนาะว่าจะจัดแล้วใช่ไหม
ว่าสิจัดแล้วสิเอาฮอดด่างพุ่นแล้วศูนย์เลย
<laughs> กลางตะไคร่
แต่ว่าบ่รู้ว่ามันยังเอาบ่ตัวอยู่นั่นแต่พอมันเข้ากันกับบักม่วนแค้นมื้อนั้น
อู้มนแคนนานแล้วนี่ถ้ามนแคนนี่
ครับประมาณ3 ชั่วโมงนี่แหละโอ้ดึกกันอยู่ในต้น
ไม่ลงไม่เหยียบ
บ่ครับมันอยู่สูงสิแล้วบัดนี้นกมันอยู่ต่ำกว่ามันประมาณแขนนึงนี่แหละมันบ่ยอมโดดลงมาเลยมันโดดอยู่เทิง
ครับนี่แหละครับตัวที่มันจะไม่ลงคือพูดง่ายๆว่าขนาดเข้ามาใกล้ๆมันก็ไม่ลงบางตัวอยู่ชานพะเนียดเนาะเซียนเนี่ยอยู่หน้าชานอย่างนี้เป็นน้องห่างกันแค่
ครับ
ข้อมือเดียวบางทีมันก็ไม่เหยียบ
บ่เห็นหมกสงกรานต์
อ่า
ที่เฮาไปกับเซียนอ๋องมื้อนั้น
อ่า
ว่ามันเหยียบแล้วโอ้ยคู่จังซี่มึงเรียบร้อยแล้วเด้อว่ะ
<laughs> สรุปแล้วอยู่หน้าชาน
หน้าซ่านเพียง
นั่นแหละครับพี่น้องครับนกที่มันจะนั่นก็คือพูดง่ายๆว่าขนาดว่าเรา ใส่ใช่ไหมคือให้มันสูงอย่างเงี้ยเซียนเนาะมันยังมันมาหน้าชานแล้วมันยังไม่เหยียบนะครับฉะนั้นแล้วถ้าเราใส่ต่ำๆนี่กินยาก
โอ้ยมันแต่มันแทงนกไม้บัดนี้ดึงไปดึงมามิดไปเลย ดึงบ่ลงเนาะ
อืม ครับครับครับนั่นแหละโอ้ต้นนี้ก็ถือว่าสวยนะเซียนเนาะ
แม่น
ใช้ได้เลยนะเซียนก็ใส่ได้เป๊ะเลยนะครับริมนี้เลย นะครับ
บังแดดนี่แหละผม
ฝั่งต้นใหญ่ด้วยนะครับข้างต้นใหญ่
เกิดลงมาก็สิใส่ควันเลยแหละเนาะ
อ่า อ่าใช่ครับ
บ่ใส่ควันก็ต้องมีพักงาน
มีพักก่อนลงมาพักก่อนนะพักตรงนั้น
พักปั๊บ ครับก็แดดใช่เลย
นะแล้วก็ แพะเปียะเฮ้ยเสียงนี้
พักปุ๊บนกตัวมิดบัดนี้นกตัวอัดเอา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 
<laughs> ได้เอาค้อนโยนไล่ใช่ไหม
บ่เห็นบ่ได้อาบน้ำกับได้ลงต้นไม้ก่อนคนดูอยู่นี่
<laughs> ใครได้อาบน้ำบ่อยเซียนใหญ่เรา
โอ้ย อาจารย์นี่นี่หมอขอเขาบ่รับนี่
<laughs> ตอนนี้เป็นรับจ้างตัดอ้อยตอนนี้เซียนใหญ่เรา
เอาอีหลีบ่
<laughs> ไปรับจ้างตัดอ้อย
โอ้ยมาสร้างว่าแท้ สร้างยังได้ไปรับจ้างตัดอ้อยบัดนี้
<laughs> ว่าจะไปถ่ายคลิปอยู่
โอ้
ก็เลยว่าโอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาว่าอย่างนั้น ก็เลยบอกเลยว่า อยู่ไหนพ่อ รับจ้างตัดอ้อยอยู่ <laughs>
โอ้ตาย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  ที่ละฝีมือบ่ถึงอ่ะ
เอาก็ประมาณนี้เนาะเซียนเนาะเดี๋ยวยังไงถ้าเกิด ยังไม่ไปกรุงเทพนะเดี๋ยวเราต้องไป ตามนะเพราะว่าเห็นว่าได้ยินนกอ่างแล้ว2ตัวแล้วตัวนี้ไม่ไปที่ไหนที่หนึ่งเนาะเราก็ไปที่หมึกหนาเนาะเจ้าหมึกหนาบ้างเนาะ
แม่น
ไม่ได้ไปนานแล้วเนาะ
แม่นโอ้โดนแล้วบ่ได้ไป
ตั้งแต่ผมได้เจ้าหมึกหนามาก็ประมาณ ไม่ใช่ 6-7 เดือนแล้วเหรอเซียนไม่ยังคือยังไม่ได้ไปเลย นะ ประมาณนั้นแหละ
ผมไปก็ไปอ้นก็ไปคนละฝั่งแต่ว่าขึ้นไปฝั่งทึ่ง
นั่นแหละเดี๋ยวไปดูเจ้าอ่างนั่นแหละ ว่ามันเสียงเป็นยังไง
โอ้เสียงคือคันขึ้นนี่โอ้ยม่วนแฮง
จำได้อยู่เนาะเสียงเนาะ
จำได้เลยล่ะครับ
โอเคครับพี่น้องก็ถือว่าวันนี้ก็ มาหาเซียนเม็ดก็ถือว่าเซียนเม็ดนี่เก็บนกได้เรื่อยเนาะเมื่อกี้เนาะ
ครับ
อาทิตย์เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ที่ประมาณกี่ตัว
อาทิตย์เมื่อกี้บ่ ตัวเดียว
อ๋อได้ตัวเดียวตัว2กุกกันใช่ไหมที่พูด
ครับ ครับ
อ๋อโอเค ตัวซองกุงนี้ก็ตัวที่ผมตามนะพี่น้องครับเสียงต่ำกว่าเสียงเล็กกว่าเจ้าสองนิดเดียวอยู่ในโทนกลางหอมกันแต่ เสียงไม่สู้เจ้าสองนะครับหลุดเจ้าสองนิดนึงแต่ว่าโอ้โหเสียงแค่ได้เซนเม็ดจัดไปแล้วครับพี่น้องครับไปแอบเอาคนเดียวเลยนกตัวนี้
ไปกับไปอ้น
อ๋อเหรอโอ้ยเดี๋ยวต้องไปดูตัวอยู่นะครับว่ามันเป็นยังไงคือ ผมไปครั้งที่แล้วไปใส่ประมาณครั้งสองครั้งยังไม่รู้ถิ่นมัน ถิ่นมันกว้างนะนกตัวนี้เนาะเซียนเนาะ
ครับแต่ว่าผมก็ใส่มื้อนั้นผมบ่คิดว่าสิเป็นมันเด้มันมีนกริ้วหอยตัวนึงเสียง บืนกลางนี่แหละแต่บ่ถึงกลางดอก ห้องๆโอ้เสียงม่วนคารมดีพร้อมตัวนี้
กะว่าจะได้ตัวนั้นแทน
ครับมักตัวนั้น บักนี่มาตั้งแต่ต้นจิกเรื่อยมา
เออเนาะแต่ว่านกตัวนี้มันถิ่นมันกว้างจริงยอมรับอยู่นะครับใส่วนไปวนมาอยู่นกใส่ตรงนี้วนไปฝั่งนั้นใส่ฝั่งนั้นวนมาฝั่งนี้
แม่นครับ
เนาะมันวนไปวนมานะครับถิ่นมันกว้างพูดง่ายๆว่าถิ่นมันกว้างมันต้องมีดีแหละนกตัวนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวว่างเดี๋ยวค่อยไปดู เนาะเอาละครับพี่น้องครับก็ถือว่ามาเล่นตอนเย็นๆนะครับผมก็เลิกงานก็ไม่ได้มีเวลาออกต่อนกครับช่วงนี้ก็ได้แต่ตามทีมงานอย่างนี้นะครับผมมาหา สูตรบรรยากาศภายนอกนะครับมา สูตรบรรยากาศป่า <laughs> ให้ได้พอมี กำลังแรงใจที่จะไปสู้งานในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวคงจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะเชียเนาะเราคงจะได้ไปเล่นป่ากันนะครับเอาละครับพี่น้องก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเรียบทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับเซียนใหญ่นะครับโอ้เป็นอาจารย์แล้วนี่
โอ้ย
ฮะ
บ่
<laughs> อาจารย์เม็ดครับผมสวัสดีครับอาจารย์เม็ด
ตั้งแต่อาจารย์มันนี่บ่มาเลย
<laughs>